Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No.
สวัสดีค่ะ พบกับแสบคูณสอง Family อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่แสบจะมานำเสนอเมนูนี่เลยค่ะ ลาบปลาแซลมอนนะคะ หรือว่าลาบปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่าแม่แสบจะใส่อะไรกันบ้างเนาะ อย่างแรกเลยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือ ปลาแซลมอนนะคะอันนี้เป็นปลาแซลมอนสดนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะข้าวคั่วนะคะ น้ำปลานะคะพริกนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะแม่แสบหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รสดีนะคะผงชูรสนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ หัวหอมแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำเลยนะคะ ว่าจะง่ายขนาดไหนสไตล์แม่แสบ คูณสอง Family นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เรามาทำน้ำลาบกันก่อนเลยเนาะแม่แสบจะใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้นะคะ ดีนะคะ แล้วก็พริกป่น แล้วก็เรามาหั่นหัวหอมแดงกันเลยนะคะ ผักชีกันเลยนะคะ ผักชีสวยงามมากนะคะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ หั่นมะนาวค่ะ พอเราหั่นผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาหั่นปลาซูโม่งกันเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เป็นแบบลูกเต๋าก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ปลาซูโม่หลังจากหั่นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ ถ้วยกันเลยนะคะ ใส่มะนาวไปเลยค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ เมนูนี้นะคะเป็นกับแกล้มอร่อยมาก หลังจากนั้นเราใส่ ปลา แซลมอนลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหมเอ่ย และนี่ก็เป็นต้นหอมผักชีนะคะ ที่เรา หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ตามด้วยหัวหอมแดงนะคะ แล้วก็พริกแดงนะคะ ที่เราเตรียมไว้ เพื่อแต่งหน้านะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ สีสันน่าทานไหมคะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะคะ หอมข้าวคั่วมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ลาบปลาแซลมอนของบ้านแสบคูณสอง เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ นี่เป็นจานที่แม่แสบเตรียมไว้นะคะ เพื่อที่จะใส่นะคะ สวยงามไหมคะ นี่เราใส่วางไปบนนี้เลยนะคะ เวลาทาน หยิบทานไปเลยนะคะ ง่ายค่ะ สลัดใบเล็กนะคะ ตักใส่ไปจนหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ลาบปลาแซลมอนของบ้านแสบคูณสอง Family นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ น่าทานใช่ไหมล่ะนะคะ ยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้แม่แสบด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ แม่แสบก็ขอฝากเพื่อนๆมาด้วยนะคะ ลาบปลาแซลมอนนะคะ ขอบคุณค่ะ